สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับ เรามาพบวัตถุมงคลหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมอีกหนึ่งรุ่นของปี 2563 นะครับ นั่นคือ พระปิดตามือไขว้รุ่นรวยรับทรัพย์นะครับกล่องรายการลุ้นเป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับกล่องรายการลุ้นก็จะเป็นกล่องอย่างสีออกดำๆน้ำตาลน้ำตาลนี้เลยนะครับ นี่ครับปี 2563 นะครับผมแกะไป2รุ่นรุ่นนี้ซีลเดิมก็จะเป็นอย่างนี้แหละซีลเดิมก็เป็นซีลทั่วไปนะครับไม่มี เป็นคล้ายๆว่า เป็นชื่อหรือเป็นอะไรครับเป็นซีลปกติทั่วไปนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันทั้งหมดเลยนะครับ หลักๆจำนวนการจัดสร้างต่างๆก็ อันนี้ครับชัดเจนนะรวยรับทรัพย์นะครับ รูปหล่อลอยองค์ปิดตามือไขว้นะครับนี่จะสร้างโดยคุณ ดุยปทุมนะครับ นี่ครับรุ่นละ200 บาทนะครับในลังการันตีเนื้อเงิน2นะครับแถมยกลังรับพระ3องค์โอ้โห รายการรุ่นเนื้อมีถึง40รายการนะครับ รายการรุ่นเนื้อมี40รายการ นะครับมีเนื้อ 3K เนื้อฉนวนโอ้โหเนื้อเพ้นสีนวะฝังตะกรุดทองคำตะกรุดเงินโอ้โห มีอย่างละหนึ่งนะพวกฝังตะกรุดทองคำเนื้อเหล็กน้ำพี เนื้อฉนวนนะครับลูก เนื้อฉนวนหลวงปู่หมุนฝังตะกรุดทองคำโอ้โห เนื้อปากกาฝังตะกรุดเงินอย่างเงี้ยนะครับ โอ้โหมีหลายพิมพ์หลายนะครับเนื้อปากกาก้นเดือยต่างๆครับ ก็ลองโอ้โหหน้าแกะหมดเลยนะ ผมแกะมาได้เนื้อนี้ครับนี่เนื้อทองทิพย์ฝังตะกรุดเงินแต่ตะกรุดอยู่ตรงไหนยังงงๆอยู่ นะครับแล้วผมแกะอีกหนึ่งจะได้เป็นเนื้อไทเทนะครับ เนื้อไทเทม่วงนะครับเนื้อทองแดงชุบไทเทม่วง นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนี่จำนวนการจัดสร้างก็มีเนื้อกระไหลทองกะ ถ้าเยอะๆก็จะเป็นพวกงาน ที่เป็นลงยาจีวรนะครับแล้วอุดนินประมาณนี้นะครับแล้วก็ ก้นเดือยประมาณนี้แต่ถ้าเป็นตะกรุดเนี่ยจะมีน้อยเลย นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างองค์จริงกันเลยนะครับขอซูมสักหน่อยแล้วกัน รุ่นนี้ใครรู้ว่าตะกรุดฝังตรงไหนก็บอกได้นี่ครับ นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อพัฒน์รุ่นมือไขว้รูปหล่อปิดตามือไขว้นะครับใต้ฐานเขียนว่าพระพัฒน์บุญญากาโมชัดเจน นี่ครับเป็นรูปปิดตาผมหาอันนี้เป็นเนื้อทองทิพย์รายการที่19อ๋อไม่ใช่18หรอผมดูผิดหรอ โอ้ผมนึกว่าตะกรุดเงิน อ๋อ19ผมนึกว่า18ถ้า18เนี่ยตะกรุดเงินเลยนะโอ้โหนี่ ทองทิพย์ลงยามี2เหรียญ2องค์ผมก็หาอยู่ตะกรุดอยู่ไหน โอ้โหดีใจหมดนะครับนี่ครับ ตะกรุดก็คงตะกรุดได้ฐานนะครับ ต่อโค้ดเป็นพอพานนะครับแล้วก็มีเลขโค้ด run number นี่180นะครับข้างหลังเขียนว่ารวยรับทรัพย์รุ่นนี้ติดใบรายการชัดเจนนะครับนี่รวยรับทรัพย์ โอ้โหนี่ทองทิพย์ลงยาจีวรนะครับต่อไปครับ ต่อไปโอ้โหผมดูรายการผิดนี่เอง <laughs> นี่ครับลงยาม่วงไทเทม่วงนะครับไทเทม่วงต่อโคดพอเหมือนกัน นะครับเลขโค้ดใต้ฐานนี่ไทเทม่วงนะครับนี่รายการที่24มาเดี๋ยวผมแกะทั้งหมดเลย นะครับ เพื่อจะได้ตะกรุดทองคำมั่งนะครับ ก็รุ่นนี้ก็ใครเช่าหาบูชาที่ชอบรูปหล่อลอยองค์ก็ลองเช่าหาบูชาได้นะครับมีไหมโอ้โหเป็นเนื้ออะไรเนี่ยรายการที่32ครับโอ้โหหลวงพ่อออกมาเลย หลวงพ่อยังออกมาโชว์เลยรายการที่32ครับ หลวงพ่อยังออกมาโอ้โห รายการที่32ครับเป็นเนื้อทองแดงอะไรนะครับอ่านว่าอะไรเนี่ย ทองแดง กันตันอะไร6องค์นะ โอ้โห รวยรับทรัพย์หมายเลขเอา โอ้นี่ก็หมายเลข555หมายเลข554ครับ นี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับนี่ ก็สวยอีกแบบนะครับทองแดงคล้ายๆทองแดงเถื่อนเลย นะครับคล้ายๆทองแดงเถื่อนเลยอ่ะเดี๋ยวผมแกะอีก ผมแกะหมดเลยครับมีอยู่5องค์ ใครอยากแบ่งก็เช่าใครอยากแบ่งก็แจ้งมาได้นะครับเดี๋ยวก็จะหาแบ่งปัน FC แล้วกัน <laughs> รุ่นละ100 200นะสนุกสนุกนะครับช่วงนี้โอ้โห รายการที่15มาแล้วโอ้โหก้นเดือย โอ้โหเนื้อปากกาก้นเดือยแน่เลยโอ้โหได้หลายแบบเลยทีนี้มีตัวอย่างเลย โอ้โห รายการที่15เนื้อปากกาก้นเดือย1ลังมี5องค์โอ้โห ไม่ได้หายากนึกว่าหาง่าย โอ้โหนี่ก้นเดือยก็คือไม่ตัดนะครับไม่ตัดช่อ หมายเลขก็62นะครับนี่ จะสร้างแค่เท่าไหร่ครับผมบอกเมื่อกี้200ลังใช่ไหมครับ จะสร้าง โอ้โหจะสร้าง ประมาณ200ลังไหมครับรุ่นนี้200ลังหรือ100ลังเนี่ยอ่ะต่อไปครับ ต่อไปองค์สุดท้าย องค์สุดท้าย องค์สุดท้ายมาดูกันนะครับมันจะได้ แปลกๆตะกรุดไหมอยากเห็นตะกรุดใต้ฐานนะครับโอ้โหรายการที่20ครับ อุ้ยมีฝังอะไรเนี่ยอุดอะไร รายการที่20มีอุดแล้ว โอ้โหอุดนินครับโอ้โหรายการที่20หมายเลข5ตัวเดียวโอ้โหเอาแล้วไง ได้เลขสวยเลยภาคเก่าได้เลขสวยเลยหมายเลข5ตัวเดียวครับรายการที่20เป็นเนื้อทองทิพย์อุดนินครับ1ลังมีเท่าไหร่เนี่ย5องค์โอ้โห เอาไปหมายเลข5 <laughs> โอ้โหเนี่ยนะครับ รวยรับทรัพย์นะขอให้ร่ำรวยเฮงๆรวยๆทุกคนแล้วกันนะครับ รุ่นนี้ใครจะเช่าหาบูชาก็ สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับ โอ้โห นี่นะปิดตานะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆคลาดแคล้วปลอดภัย มีโชคมีลาภสวัสดีครับ